สวัสดีคร
สวัสดีครัับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ เม้าส์มันส์คันปากโชว์ไปกับพบครับ
เต๋าทีพูครับ อ่ะช่วงแรกช่วงนี้โอ้โหโอมเอา D-NITE มาให้พี่เต๋ากินตอนเช้าคุณผู้ชมเชื่อไหม ต้องเอาซัดกาแฟไปเลยอ่ะ
อืม
ง่วงนอนเลยอ่ะดูตาสิ
อืม
ง่วงมากเลยคุณผู้ชมนะฮะทำไมถึงง่วงกินไปแค่สองเม็ดทำไมถึงง่วง
อืม
D-NITE มีสารสกัดที่มาจากธรรมชาติหมดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะไม่ได้มีสารเคมีอะไรเลยเพราะว่าคิดสูตรโดยคุณเอกวุฒิศักดิ์คลินิกนะ
ครับ
ตัวแรกก็คือ L L L Theanine
ใช่ครับ
L-theanine เนี่ยออกฤทธิ์คล้ายกัญชงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายพูดไปก็จะหลับเนี่ยนะฮะ
อืม
สารสกัดจากกาบ้าเวลาเราหลับพักผ่อนแล้วเนี่ยเขาจะไปทำการซ่อมแซมสมองเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความจำที่ดีขึ้น
ครับ
นะฮะวิตามิน บี สิบสอง บำรุงระบบประสาทบำรุงร่างกายอันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้ว
อ่า
คาโมไมล์อันนี้สำคัญมาก
ครับ
ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะหลับ
อืม
แล้วก็อยากจะพักผ่อนนะฮะวันนี้คุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทานสองเม็ดก่อนนอนใครที่หลับยากหลับเย็นไม่ต้องกินยาแก้แพ้แล้วกิน D-NITE วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะ
อืม ครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับโปรโมชั่นเลยซื้อสองแถมหนึ่งนะฮะราคาพิเศษเพียงเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทนะฮะ
เออ ต้องกินกาแฟเลยเนี่ย
ราคาเดิมแต่พันกว่าบาทเลยนะฮะแต่เราไม่ขายครับสองแถมหนึ่ง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นกับ D-NITE สนใจโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สามนะครับหรือที่ ไลน์ แอดพิมพ์แต่ไซตามด้วย D-NITE นั่นเองเพราะ D-NITE ดีต่อสมองดีต่อร่างกายแล้วก็ดีต่อคุณนั่นเองนะครับ
แก่แล้วแหละเอา D-NITE มาฉันกินฉันง่วงนอนเลย
อืมแล้วจะพูดกินก็กินก่อนจะพูดพร้อมกินทำไมเนี่ย
ฉันก็ชอบอย่างนี้แหละรายการฉันเรียว
เออเลียวอะไร
เรียลลิตี้
เลียวไซบิวตี้
อืมไปเถอะไปก่อนอ่ะมีข่าวอะไรวันนี้
อ่ะเราไปดูดีกว่านะฮะแฟนนางงามหลบไปเมื่อหมอดูกำลังฟันว่าใครจะมงใครจะ พังหรือว่าใครจะหลุด
เฮ้ยเจ้าเดิมใช่ไหม
ไม่รู้เจ้าเดิมหรือเปล่า
เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิม
อ่ะหมอส้ม
ที่เคย น้องส้มเนี่ยเขาเคยทายปารากวัย
อ่า
ว่าไม่มงแต่ปารากวัยไปทะลุถึงรองหนึ่ง
อืม เออ
วันนี้น้องส้มกลับมาอีกแล้ว
แต่มาในเวทีแกน <laughs> มาในเวทีแกน
แต่ฉันชอบฟังนะ
เออ
อย่าหาว่าฉันไปโกรธไปเกลียดน้องส้มเขานะฉันไม่ได้เกลียดนะ
เออ
ฉันฟังฉันก็เพลินนะ
เอ
<laughs> ฉันก็ฟังยายส้มที่พูดฉันก็เพลินนะ
อ อ่ะเรามาดู
นางก็พูดมีหลักการเหตุผลของนางนะ
จริงเพราะว่ากระแสของนางงามกำลังเร่าร้อนมีทั้งดีมีทั้งดราม่ามีทั้งการเผยโพลต่างๆนะจากสำนักโน้นสำนักนี้แต่สำนักหมอดู
อืม เออ สำนักสงฆ์มีไหมไม่มีนะ
ไม่มีแต่สำนักหมอดูมาแล้วไง
สำนักส้มมาแล้ว
เออสำนักส้มมาแล้วนะฮะเขาก็มีการทำนายทายทักนะฮะว่าเอออะใครจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ใครจะมงใครจะไปเข้าลึกเข้าไม่ลึกไม่เว้นแม้แต่ในกระทั่งหมอดูท่านนี้นะฮะหมอส้ม
เอาเอาหน้าต้มขึ้นเยอะๆเอาหน้าต้มขึ้นเยอะๆ
เออ หมอดูท่านนี้คือว่าหมอส้มนะฮะทำนายคนมง MGT สองพันยี่สิบสอง ด้วยอ่าว่าจะมีแนวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมีคลิปให้ดูแล้วกัน
อืม เอาไปดูไป
ไปดูดีกว่าว่าหมอส้มทำนายว่าอย่างไรบ้างจ้า
คนคนนี้ทุกข์ยากลำบากมาก่อน ผู้ครอบครองมงกุฎ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้เนี่ยฐานะทางบ้านอาจจะไม่พร้อมหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ขาดความอบอุ่นก็ได้นะ หรือเป็นไพ่ที่แบบว่ามีอะไรที่ไม่ perfect สู้อดทน มันมีหลายด่าน มันมีวิบาก มันมีอุปสรรคเยอะ แต่ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นที่รัก สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ มงลงแบบม้วนเดียวจบ มงลงแบบใสๆ ผู้ใหญ่ให้โอกาส แล้วคนคนนี้ก็ยินดีรับโอกาส แล้วไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเอื้ออาทร คือไพ่ใบนี้จะมองว่าเป็นปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝนก็ได้ ชีวิตอาจจะผ่านเรื่องร้ายๆ ผ่านเรื่องแย่ๆมาเยอะ แต่มองว่าปีนี้คนมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์สมศักดิ์ศรีแน่นอน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
เออเอานะไม่ไม่ไม่ก็พูดดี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 
เออเขาบอกว่าคนที่จะ พูดดีเขาพูดภาพรวมว่าคนที่มงเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบมีความลำบากต่อสู้อุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่แต่แต่เท่าที่มานะส้มพี่บอกให้นะ
อืม
ไอตัวเต็งทั้งหมดมัน มันลำบากกันหมดไม่มีใครสบายเลยมันไม่มีลูกคุณหนูเวทีเนี้ย
เออ เออ อืม
น้อยลูกปีนี้มันมีแต่คนลำบาก
อืม มี story ทั้งนั้นอ่ะ
เขาเป็นคนที่เอามิสมิสยูนิเวิร์สที่เขาทายครั้งก่อนนะพังนะส้มเนี่ยเขาทายพังหมดเลยนะไม่ตรงคือหลายคนก็สงสัยส้มว่าเวลาส้มส้มส้มสับไพ่อะแล้วส้มใช้มือส้มจับขึ้นมาเองอะ
เออ เออ อืม
ดวงมันจะเป็นดวงส้มหรือเปล่า
อืม
มันไม่ต้องมันต้องเป็นดวงของณวัฒน์ใช่ไหม
อืม
ถูกต้องไหมคุณผู้ชมเหมือนเราดูไพ่ยิปซีอย่างเงี้ยแม่เป็นแม่หมออย่างเงี้ยโอมมาดูกับแม่อย่างเงี้ยแม่ให้โอมสับแล้วต้องให้โอมเลือกไพ่ถูกต้องไหม
อืม
เพราะนั้นดวงมันต้องเป็นดวงโอมถูกต้องไหมที่ส้มเลือกเองหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ย
อืม
<coughs> ที่ลำบากเนี่ยดวงส้มหรือดวงมิสแกรนด์
เออ
เออนี่เขาสงสัยกันนะลูกนะ
ครับ
หนูเป็นคนพูดจาดีมีเหตุผลมีหลักการขนาดพี่ฟังตั้งแต่
อืม
Universe แต่พี่ฟังแล้วพี่ก็ยังเคลิ้มกับหนูเลย
เออ
นะคะหนูเป็นคนที่มีทักษะในการพูดน้ำเสียงสูงต่ำเก่ง
อืม
ฟังแล้วเออว่ะอืมว่ะเออว่ะ
ฟังได้ไม่ขัดหู
ไม่ได้ไม่ใช่ฟังได้ด้วยธรรมดานะ
เออ
ฟังแล้วมันเหมือนสะกดจิตด้วยนะเออ
เออนั่นแหละมันไม่ขัดหูไง
มันไม่ขัดหูไงแต่ว่าเวลาดูไพ่ยิปซีเนี่ยมันต้องเป็นดวงเจ้าของเวทีมาสับ
เออ อืม
นะคะลูกต้องให้พี่ณวัฒน์ไปสับ
อืม
นะคะแล้วก็เป็นคนเลือกไพ่ถ้าส้มเลือกเองมันก็เป็นดวงส้มไงลูกนะคะ
อืม
ก็ ก็งวดนี้ก็ถือว่านางก็ทายทายแบบว่ากักกักหน่อยนึง
ภาพรวม
ทายภาพรวม
อืม
ถ้าให้แม่นส้มต้องจิ้มเลยลูกจังหวัดไหนมง
อืม อืม
เออจิ้มเลย
อืม
เชื่อแม่จิ้มเลยนะว่าจังหวัดไหนมงรับรองถ้าส้มทายถูกดังแน่นอน
อืม โอ้รับรองเปี้ยงอ่ะ
เออแต่ถ้ามึงทายผิดเนี่ยมึงก็จะไม่ต่างอะไรกับมิสยูนิเวิร์ส
<laughs>
คนไปยกเลิก คนไปยกเลิกดูดวง นะลูกเอาให้แม่นสัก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 เวหนึ่ง
เออ
นะเออ ดวงดวงเราต้องดวงณวัฒน์สับไม่ใช่ดวงส้มสับ
เออ อืม
ถ้าดวงส้มสับเนี่ยมันดวงลำบากอยู่แล้ว
อืม
มันดวงขึ้นลำบากไงถาดวงพี่วัดสับเนี่ยมันก็จะเป็น
อืม้
ดวงคนให้มงไง
อืม
คนให้มงสับเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาวางเขาก็เริ่ม ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
รอแค่ preliminary
อืม
รอแค่ preliminary รู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นชุดประจำชาติป่ะ ชุดประจำชาติ
ประจำชาติหรือประจำจังหวัด
ประจำเออประจำจังหวัดนั่นแหละ
เออ
เออประจำจังหวัดนั่นแหละแต่ฉันชอบเรียกชุดประจำชาติอ่ะเออนั่นแหละเขาก็แข่งกันอยู่นะก็มีเงินรางวัลด้วยนะฮะ
ประจำจังหวัดสิ เออ อืม ครับ
ก็ จิ้มเลยถ้าคิดว่าเรา เราจะมาทางดูดวงนางงาม จิ้มยี่สิบจิ้ม top สิบแล้วก็จิ้ม
อืม อืม
top ห้าแล้วก็จิ้มคนมง
อืม
เออแล้วถ้าส้มจิ้มถูกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อาจจะไม่ต้องถูกหมดถูกแปดสิบเปอร์เซ็นต์สมมติว่าจิ้มไปสิบคนอย่างเงี้ย
อืม
ถูกแล้วแปดอีกสองคนอาจจะพลาดอันนี้ไม่ว่ากันอันนี้ถือว่าแม่น
เออ ครับ
นะคะหรือว่ายี่สิบคน top ยี่สิบส้มจิ้มไปแล้วเนี่ยถูกประมาณสิบแปดคน
อืม อืม
อีกสองคนไม่ถูกก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแม่นเออนั่นแหละหนูต้องจิ้มจิ้มจังหวัดเลยลูกเชื่อพี่นะคะถ้าสมมุติว่าหนูทายถูกเนี่ย
อืม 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 อืม
พี่จะให้อีโอมเนี่ย
ตามไหมไปดูดวงด้วยไปดูดวงด้วย
ไปโดนผู้ไปโดนไปโดนผู้ชายลงแขก
มันเกี่ยวอะไรกันวะนะ ไปดูดวงกับคุณหมอส้มคนเด้แม่นไง
ไม่ใช่กูจะให้ถ้าส้มมันทายถูกเนี่ย
เออ
กูจะให้มึงอ่ะไปโดนผู้ชายลงแขก
เพื่อ
มึงอ่ะ มึงมีสิทธิ์ที่จะทายไม่ถูกสูงนะมึง มึงไม่เอาหรือความหวังของพวกเราเลยนะ
อ้าว ไม่ได้ไม่เอา
การโดนลงแขกเนี่ย
หยีไม่เอา
อีแบบขึงขึงแขนขึงขา
ไม่ชอบไม่ชอบ
แล้วก็เสียบทวารหนัก
เว้ย น่าเกลียด
น่าเกลียดและ
พูดอะไรแบบนั้น
และที่มึงไปมกแถวมึงฉวากไม่น่าเกลียดเนาะ
<laughs> น่าเกลียดกว่าแล้วน่ะไม่เคยทำ
อืมอุ้ยตอเหล
เออ
อ่ะต่อค่ะ
หมดแล้ววันนี้
อ่ะ
เบรกนี้เราพูดแค่หมอดู
หมอส้มใช่ไหม
เออแม่แต่ว่าตั้งแต่หมอส้มไปแล้วเนี่ยมีแม่เห็นหมอไหนไหม
นี่คือใครเขากล้าทำณวัฒน์เนี่ยพี่วัดเนี่ยเป็นคนหักปากกาเซียนในส้มเอ
อืม้
ย
สินแสที่ดังๆไม่มาวะเนี่ยงวดเนี้ย
อืมไม่รอด
เออ
พี่วัดเนี่ยเป็นคนชอบหักปากกาเซียน
เออ
มึงจำไว้เลย สมมุติว่า
ว่า
เราทาย เราทาย เราทายภูเก็ต
สมมติ
สมมุตินะลูกนะสมมุติสมมุตินะคะ
เออ
เราทายภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ตเขาสวยนะเราก็ทายภูเก็ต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  พอวันประกวดจริงนะวัดหักปากกาเซียนเลยมึงเพราะมีตัวเสียบเยอะ
อืม เออ
อืม เออณวัฒน์หักปากกาเซียนขึ้นมาน่ะ
อืม
เอาม้ามืดเข้ามาได้อ่ะเออทำไงอ่ะ
อืม เออ
หักมาหลายรอบแล้วปากกาเซียนน่ะฉันบอกให้แกชอบหักปากกาเซียน
อืม อืม
เออ ภูเก็ตครับภูเก็ตภูเก็ตแน่นอนพอวันประกวดจริง ภูเก็ตหลุดอย่างเงี้ยไม่เข้าห้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
หรืออาจจะเข้าห้า สมมุตินะ
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าสมมุตินะนี่สมมุตินะ สุรินทร์ได้อย่างเงี้ยเอ
อืม
อ สุรินทร์ได้อย่างเงี้ยเออขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อืม อืม
เรียกว่าหักปากกาเซียนนะแล้วก็ไม่ได้ใช้มือหักนะ
ใช่อะไร
เท้า
<laughs> รุนแรง
เอ้าแกชอบหักปากกาเซียน
เออ
อีพวกคนที่แบบว่าเซียนนางงามเนี่ยขนาดพี่เองเนี่ย ปีที่แล้วกูทายบราซิลอ่ะ
อืม
แกยังหักเลยอ่ะ
อืม
เออแกเอาเวียดนามได้อ่ะเออเห็นไหมล่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาอยู่ในกองเราไม่ได้อยู่ด้วยไง เขาสัมภาษณ์ห้องดำเราไม่รู้ว่าเขาสัมภาษณ์อะไรกันไง
อืม
โอ้ เขาคุยอะไรกันแล้วก็ที่มาที่ไปของนางงามแกลนแต่ละคนเนี่ยณวัฒน์เขาดูทุกจังหวัดนะ
ครับ
ประวัติน่าสนใจไหม
เออ
ที่มาที่ไปของแต่ละคนพื้นเพเป็นคนอะไร
อืม
เรียนจบที่ไหนการศึกษาเป็นยังไง
อืม อืม
เคยมีงานในวงการบันเทิงไหมเคยมีด้านมืดไหม
อืม
โดยเฉพาะนางงามค้ายาเสพติดนี่แกไม่เอาเลยหรือนางงามเล่นยาเสพติดนี่แกไม่เอา
อืม
นะคะ แกไม่เอาเลยแกแกเกลียดมากแกเคยบอกพี่บอกว่านางงามที่เคยโดนจับคดียาเสพติดนี่แกเกลียดมากแกไม่เอาเลย กูก็รู้เลยว่าแกด่าใคร
ใครอ่ะ เหรอ
เอ้าหน้าหนึ่งอีนี่
อืม
เออนะฮะนั่นแหละแกไม่เอาเลยนะคะนางงามยาเสพติดนี่แกไม่เอาเลยแล้วก็เรื่องชู้สาวแกก็แกก็แอนตี้มากด้วย
พี่วัดไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยแกปลดยกแผงนะพี่บอกเลยแกปลดยกแผงนะพี่บอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
เต็มที่กับการประกวดได้แสดงตรงหน้าคณะกรรมการได้อย่างเต็มที่แต่ประวัติเราก็ต้องคลีนและก็เคลียร์
อืม อืมอืม อืม
นะคะ น้องๆหลายคนมีแฟนไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะคะแต่แฟนก็ต้อง ก็ต้องอยู่ห่างๆนะคะ
มีระยะห่างหน่อย
อย่าวุ่นวาย
อย่าวอแว
อย่าวอแว
เออ
นะคะมาดูได้มาอะไรได้มาเชียร์ได้ไม่ว่ากัน
แต่ไม่ต้องประกบติดนะ
ผู้หญิง ผู้หญิงสวยมันก็จะต้องมีแฟนเป็นเรื่องปกติ
ใช่ไม่ผิดหรอก
นะคะไม่ผิดหรอกค่ะ
แต่อย่ามาประกบติด
ประกบติดสั่งนู่นสั่งนี่ชี้นู่นชี้นี่
อืม
มันเคยมีอยู่ปีหนึ่งไง
อืม
คือเด็กคนนั้นเนี่ยจากภาคเหนือสวยมากเลยนะ
มากเลยนะ
มากเลยคือเหมือนดาราเลยอะได้เรียบร้อยแล้ว
เออ
จะใช้คำว่าแฟนก็คงจะไม่ใช่เพราะอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ
อืม
ก็เรียกว่าผัวแล้วกันเนาะ
อ่ะก็ไม่ผิด
แล้วผัวก็เป็นดาราแต่เป็นดาราตัวประกอบเบอร์สี่เบอร์ห้า
อืม
กลัวเมียใส่ชุดว่ายน้ำให้เมียถอดถอดตำแหน่งออกไม่ให้ประกวดอ่ามิสแกรนด์
อืม อืม
พี่วัดโกรธมากอืม
อืม นั่นแหละ
อืมแล้วหนูอย่าลืมนะหนูอายุเท่าไหร่เองอ่ะผู้ชายคนนี้มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ผ่านมาในชีวิตเรา
ผัวพาสวย
เออ วันหนึ่งที่ คบกันไปสองปีสามปีมันรู้สึกเบื่อกันแล้วมันไม่ใช่กันแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยน
อืม
ถูกต้องไหมเราอาจจะได้เจอกับมหาเศรษฐี
อืม
เราอาจจะได้เจอกับลูกชายเจ้าสัว
เออ
เราอาจจะได้เจอกับพ่อเลี้ยง
อ่า
เราอาจจะได้เจอกันในหัวเออนะฮะ
อืม
นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนนะคะ
อืม
ชีวิตไม่แน่ไม่นอนนะคะพอมันมีมงกุฎแล้วมันมีมูลค่าขึ้นมากับตัวเรา มันมีตำแหน่งแล้วมันมีมูลค่าขึ้นมากับตัวเราจากเมื่อก่อนไลฟ์สดทีละห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าพอได้เป็นมิสแกรนด์หรือได้ตำแหน่งมีมงกุฎอยู่บนหัวแล้วมันก็ต้องห้าหมื่นแสนหนึ่งแล้วล่ะ
อืม
นะฮะมูลค่ามันเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะประวัติต้องเคลียร์
ครับ
นะคะจะบ้าบอคอแตกมึงจะอะไรอยู่ในกองเต้นระบำในกองก็ไม่ว่าแต่ประวัติต้องเคลียร์นะคะ
อย่ามีอะไรเป็นมนต์ดำนะ
ไม่ใช่มนต์ดำสิมนทินด้วย
เออ มนทินด้วย
มนทินด้วย
อย่ามามาสกปรกไม่ได้
เหมือนโอมอย่างเงี้ยโดนจับเนี่ยขนาดมีเซ็กหมู่อย่างเงี้ยแล้วไปประกวดนางงามแกรนด์นี่พี่วัดก็ก็ไม่เอานะ
ทำไมอ่ะ <laughs> เหรอ
เออเขาก็ไม่เอา
เรื่องชู้สาวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เรื่องชู้สาวเรื่องบ้ากาม
เรื่องอะไร พักเหรอ
มึงเขาไม่เอาเพราะมึงบ้ากาม
<laughs> ไม่จริง
ไม่จริงได้ยังไงมึงฉวาดมึงไล่กินเขาหมดทั้งบึงน่ะเออนะคะ
เออ มันมีแต่สวนสัตว์
ก็นั่นแหละแหละลิงตัวผู้ไงวัวตัวผู้ยีราฟตัวผู้อีโอเอาหมด
<laughs>
นะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ D-NITE นะคะ
ครับ
ใครที่หลับยากอยากจะหลับสบายๆสองเม็ดคุณผู้ชมนะฮะ L-theanine นะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนี่ง่วงนอนกินไปสองเม็ดนะ
อืม หลับสบาย
กาบ้านะฮะเพิ่มความจำนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็วิตามิน บี สิบสอง บำรุงระบบประสาทบำรุงร่างกายดอกคาโมไมล์ทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็หลับง่ายแล้วก็หลับลึกได้มากได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะฮะวันนี้โปรโมชั่นราคาไม่แพงเลยสองแถมหนึ่งเนาะ
อือฮึ ครับ อ่ะสองแถมหนึ่งราคาพิเศษกับ D-NITE เพียงเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับถ้าใครสนใจโทรได้เลยนะฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม หรือที่ ไลน์ แอด พิมพ์ไซน์ตามด้วย D-NITE ครับเพราะ D-NITE ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ